ถ้าอยากรู้ว่าผมพูดอะไรติดตามต่อได้ใน ปิยาพาเที่ยว Japan One Man Trip สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับปิยาพาเที่ยว Japan One Man Trip ตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่หายไปค่อนข้างนาน คราวที่แล้วผมได้พาทุกท่านขึ้นไปเยี่ยมชมเส้นทางปีนเขาที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือเส้นทางทัตยามะคุโรเบะอัลไพน์รูท หลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางออกจากโทยามะมุ่งหน้าสู่มหานครโตเกียว สำหรับอาคารสถานีรถไฟ เจ อาร์ โทยามะแห่งนี้ได้ก่อสร้างขึ้นใหม่เพื่อรองรับการเดินทางมาถึงของรถไฟความเร็วสูงสายโฮคุริคุชินคันเซ็น ซึ่งณปัจจุบันนี้เส้นทางดังกล่าวได้วิ่งให้บริการจากโตเกียวไปยังคานาซาวะ และในอนาคตอันใกล้นี้เส้นทางดังกล่าวนี้ก็จะมีการขยายเส้นทางไปยังเมืองซูรุกะและบรรจบกับเส้นทางสายโทไคโดชินคันเซ็นที่มหานครโอซาก้า หลังจากนี้เราจะขึ้นขบวนรถด่วนคากายากิมุ่งหน้าสู่สถานีอูเอโนะในมหานครโตเกียว ซึ่งคืนนี้นะครับเราจะพักผ่อนที่โตเกียวก่อนหนึ่งคืน เพื่อที่จะเริ่มต้นการเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งในวันถัดไป เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ โดยหยุดรับส่งผู้โดยสารเพียงไม่กี่สถานีเท่านั้น ยิ่งขบวนรถไฟพาเราเข้าใกล้ใจกลางมหานครโตเกียวมากขึ้นเท่าไหร่ ตึกรางบ้านช่องก็เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นตามลำดับนะครับ นั่งยังไม่ทันจะหายเมื่อย ในที่สุดรถไฟก็พาเรามาถึงสถานีอูเอโนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับที่พักของเราในคืนนี้อยู่ห่างจากสถานีอูเอโนะไปประมาณ สาม สถานี โดยเราจะเดินทางโดยรถไฟใต้ดินสายกินซ่า ไปลงที่สถานีทาวาระมาจิ หลังจากนั้นจะเดินต่อไปอีกเพียงเล็กน้อยนะครับ สำหรับที่พักในคืนนี้ค่อนข้างมีความพิเศษเป็นอย่างมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านไปชมกันนะครับว่าที่พักของเราในคืนนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้าง เราใช้เวลาเดินทางต่อมาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักของเราในคืนนี้ ซึ่งก็คือ Taito Ryokan อาซากุสะ มองเผินๆดูแทบไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ว่านี่คือที่พักที่เป็นที่นิยมมากอีกแห่งหนึ่งของนักท่องเที่ยว Taito Ryokan นะครับ ถือว่าเป็นเรียวกังในโตเกียวเพียงไม่กี่แห่งนะครับ ที่อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการเข้าพักที่ค่อนข้างถูกมากเมื่อเทียบกับโรงแรมอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ว่าแต่มันต้องเช็คอินตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง เอาจริงๆนะครับ ในคลิปที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ผมทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเข้าพักนะครับ หนึ่งคืนอยู่ที่ สามพัน เยน ซึ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างถูกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าว่าห้องที่เราได้เข้าพักนั้นมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร แน่นอนครับว่าห้องพักสไตล์เรียวกังก็ต้องเป็นห้องพักในลักษณะแบบญี่ปุ่นแท้ๆ ถือว่ากว้างใช้ได้เลยครับสำหรับการเข้าพักประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่าน แน่นอนครับว่าที่พักแบบเรียวกัง ห้องน้ำก็มักจะเป็นห้องน้ำแบบรวมนะครับ แต่ว่าห้องน้ำแบบรวมที่ประเทศญี่ปุ่นมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลงไปดูที่ชั้นล่างกันเลยครับ ตามมานะครับ เดินเบาๆด้วย เพราะว่าพื้นค่อนข้างจะเสียงดังนิดนึง ห้องน้ำรวมก็ถือว่าไม่แย่นะครับ มีการแยกห้องสุขาชายหญิง และห้องอาบน้ำส่วนตัวทั้งหมดสองห้อง ซึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ จริงๆแล้วบริเวณนี้ก็ยังมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำอีกนะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้เปิดเข้าไปดูเนื่องจากว่าไม่ทราบมาก่อน ขณะนี้ผมได้ทำการปูฟูกที่นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบที่นอนลักษณะแบบนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ใครที่มีโอกาสมาที่ประเทศญี่ปุ่น ลองนอนห้องแบบญี่ปุ่นดูสักครั้งนะครับ รับรองว่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปแน่นอน ไม่ได้หมายถึงเรื่องผีนะ ตามสไตล์ของปิยาพาเที่ยวนะครับ ตื่นเช้าทีไรได้เรื่องทุกที เช้านี้เราจะต้องรีบออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยกำหนดเวลาของขบวนรถไฟที่เราจองไว้ จะออกจากสถานีอุเอโนะในเวลา หกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ แปด นาทีเท่านั้นในการวิ่งไปให้ถึงชานชาลาของขบวนรถไฟที่เราจองตั๋วไว้ ซึ่งถ้าหากว่าเราพลาดขบวนนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่ากำหนดการของเราวันนี้จะพังทั้งหมดแน่นอน ขอบคุณสวรรค์ที่ยังมีตานะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงก่อนที่ขบวนรถไฟจะเข้าเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น เช้านี้นะครับ เราจะเดินทางจากโตเกียวมุ่งหน้าสู่เกาะฮอกไกโดซึ่งอยู่เหนือสุดของประเทศญี่ปุ่น โดยใช้ฮอกไกโดชินคันเซ็น ขบวนฮายาบุสะ หมายเลขหนึ่ง แม้ว่าจะใช้เวลาในการเดินทางหลายชั่วโมง แต่การเดินทางโดยชินคันเซ็นไปยังเกาะฮอกไกโด ก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ผมขอแนะนำให้ท่านที่มี plan เดินทางไปยังเกาะฮอกไกโดโดยชินคันเซ็นทำการจองตั๋วล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ใครที่มีสัมภาระขนาดใหญ่ อย่าลืมนำมาเก็บไว้บริเวณจุดนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านผู้โดยสารท่านอื่น เรื่องของเรื่องนะครับ เช้านี้ผมตื่นสาย เนื่องจากคืนก่อนหน้านี้ ผมกินค่อนข้างเยอะ ทำให้กว่าจะได้นอนหลับนะครับ ก็ปาเข้าไปเกือบตีสองแล้วนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเช้านี้ต้องวิ่งกระหืดกระหอบมาขึ้นรถไฟ เหนื่อยมากๆครับ ขอบอกเลย แถมที่สำคัญน้ำก็ยังไม่ได้อาบด้วย แม้ว่าปกติในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาของทุกปีในประเทศญี่ปุ่นจะมีฝนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็โชคดีที่วันนี้เราเดินทางออกจากมหานครโตเกียวด้วยอากาศที่ค่อนข้างจะแจ่มใส และก็มีลมหนาวพัดมาเป็นระยะระยะ บรรยากาศบนชินคันเซ็นถือว่าค่อนข้างเงียบสงบครับ หลายๆคนก็ทานอาหารเช้า บางท่านก็ทำงานไปด้วย และบางคนก็เอาแต่นอนหลับพักผ่อน เช่นผมเป็นต้น แม้ว่าการเดินทางจะใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จโทรศัพท์เลยนะครับ เดี๋ยวนี้แทบจะทุกที่นั่งของรถไฟชินคันเซ็นมีการติดตั้งที่เสียบปลั๊กให้กับผู้โดยสารไว้ใช้ตลอดการเดินทาง ดูเหมือนว่าขณะนี้ชินคันเซ็นกำลังลอดอุโมงค์เซคัง ซึ่งเป็นอุโมงค์เชื่อมใต้ทะเลระหว่างเกาะฮอนชูและเกาะฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าขณะนี้ชินคันเซ็นของเรากำลังจะเข้าจอดที่สถานีปลายทางแล้วนะครับ ขณะนี้พวกเรามาถึงเมือง
お乗り換え改札口はにかいにこちら。
ฮาโกดาเตะซึ่งอยู่บนเกาะฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ホーム中ほどの階段、エレベーター、エスカレーターでにかいへお進みいただき、各案内表示をお確かめください。本日も北海道新幹線をご利用いただきましてありがとうございました。お降りの際には足元お忘れ物にご注意ください。車内でのマスクの着用など感染拡大防止策にご協力いただきまして誠にありがとうございました。まもなく終点の新函館北斗到着です。
จากสถานีอุเอโนะในมหานครโตเกียว ขณะนี้เรามาถึงสถานีปลายทางชินฮาโกดาเตะโฮกุโตะ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟชินคันเซ็นบนเกาะฮอกไกโดณขณะนี้ จากสถานีชินฮาโกดาเตะโฮกุโตะ ผมจะต้องเดินทางโดยขบวนรถด่วนโฮคุโตะ ไปยังสถานีซัปโปโร ซึ่งเป็นเมืองเอกของเกาะฮอกไกโดอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ และแน่นอนว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่จากชินคันเซ็นก็จะต่อขบวนรถด่วนเที่ยวต่อไปเช่นเดียวกับผมครับ เดี๋ยวเราลงไปขึ้นรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่ชานชาลาด้านล่างกันนะครับ
まもなく列車が参ります。ご注意ください。まもなく列車が参ります。ご注意ください。
แม้ว่าจะทำการจองตั๋วล่วงหน้าเป็นเวลาหลายวันก็ตาม แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าผมจะไม่สามารถจองตั๋วที่นั่งริมหน้าต่างบนขบวนรถเที่ยวนี้ได้
大沼公園の次は森に停まります。まもなく大沼公園。
หากผู้โดยสารท่านใดต้องการที่จะนอนหลับพักผ่อน อย่าลืมหย่อนตั๋วสำรองที่นั่งไว้บริเวณ Ticket Holder ซึ่งอยู่บริเวณเหนือที่นั่งนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถทำการตรวจตั๋วโดยสารในขณะที่เรากำลังพักผ่อนได้ ดูเหมือนว่าบนเกาะฮอกไกโดจะเริ่มเข้าสู่ช่วงต้นฤดูหนาวแล้วนะครับ โดยปกติใบไม้เปลี่ยนสีนั้นจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนสีจากเกาะฮอกไกโดไล่ลงไปจนถึงเกาะคิวชู ซึ่งเกาะฮอกไกโดจะเป็นเกาะแรกที่ได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีในช่วงประมาณต้นถึงปลายเดือนตุลาคมเรื่อยมาจนถึงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตลอดเส้นทางเราสามารถเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเกาะฮอกไกโดได้ ไม่ว่าจะเป็นทิวเขาที่สลับซับซ้อนหรือท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ก็ถือเป็นข้อดีสำหรับการเดินทางโดยรถไฟในระยะทางไกลๆนะครับ อย่างน้อยเราก็สามารถลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อป้องกันการเมื่อยล้าของร่างกายที่ต้องเดินทางติดต่อกันเป็นเวลาหลายชั่วโมง แน่นอนว่าการเดินทางนานๆจะหลีกเลี่ยงการเข้าห้องน้ำบนรถไฟก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ข้อดีของรถไฟในประเทศญี่ปุ่นก็คือบนขบวนรถด่วนทุกชนิดจะมีห้องน้ำไว้ให้บริการที่สำคัญสะอาดแล้วก็สะดวกต่อผู้โดยสารทุกคนทุกประเภทจริงๆครับ ฮอกไกโดถือเป็นเกาะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการทำเกษตรกรรมและการปศุสัตว์ของประเทศญี่ปุ่น กล้าพูดได้เลยนะครับว่าอาหารส่วนใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีที่มาจากเกาะฮอกไกโดแห่งนี้นี่แหละครับ ดูเหมือนว่าขณะนี้เรามาถึงสถานีมินามิจิโตเซะแล้วครับ สถานีแห่งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนขบวนรถที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้โดยสารที่จะต้องเดินทางต่อเข้าไปยังสนามบินชินจิโตเซะซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดของเกาะฮอกไกโด คาดว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะถึงมหานครซัปโปโรซึ่งเป็นเมืองเอกของเกาะฮอกไกโดและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่นครับ
停車時間はわずかです。お降りのお客様は忘れ物のないよう早めのお支度をお願いいたします。出口は左側です。ドア付近にお立ちのお客様は開くドアにお気をつけください。また、お降りの際は足元にご注意ください。新札幌の次は終点
ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับว่าทำไมยิ่งถึงสถานีปลายทางมากขึ้นเท่าไหร่ก็รู้สึกง่วงมากขึ้นเท่านั้น
札幌です。まもなく
แต่ในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีซัปโปโรซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ ผมเดินทางต่ออีกเล็กน้อยโดยรถไฟใต้ดินของซัปโปโรนะครับ มายังสถานี บัสเซ็นเตอร์มาเอะ ซึ่งโรงแรมที่พักของเราจะอยู่ไม่ไกลจากสถานีแห่งนี้ครับ ที่พักของผมในคืนนี้ก็คือ Plus Hostel เค คิว ซัปโปโรอิจิบะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับตลาดปลานิโจ บริเวณสวนซูซูกิโนะของซัปโปโรครับ โดยส่วนตัวผมไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องการใช้ห้องน้ำรวมในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ฉะนั้นที่พักส่วนใหญ่ที่ผมเข้าพักมักจะไม่มีห้องน้ำอยู่ภายในห้อง วันนี้ปิยาพาเที่ยวได้รับเกียรติจากไกด์กิตติมศักดิ์นะครับ ซึ่งก็คือเพื่อนของผมสมัยเรียนมัธยมปลายที่จังหวัดราชบุรีครับ ซึ่งคนนั้นก็คือคนนี้นี่เองขนุนครับ ขนุนบอกว่าถ้ามาถึงซัปโปโรต้องแวะมาชิมซุปแกงกะหรี่ที่หน้าสถานีรถไฟครับ ซึ่งร้านที่เรามาวันนี้ก็คือร้านโอคุชิบะ สาขาหน้าสถานีซัปโปโรครับ สำหรับมื้อเย็นนี้ผมเลือกชุดแกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่เสิร์ฟพร้อมกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆหอมกรุ่นนะครับ กินให้อุ่นไส้อุ่นพุงกันเลย ซึ่งซุปแกงกะหรี่ที่นี่นอกจากจะเลือกเนื้อตามใจชอบได้แล้ว ยังสามารถเลือกน้ำซุปตามใจชอบได้อีกด้วยนะครับ แม้ว่าแกงกะหรี่ที่ญี่ปุ่นจะถือว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติเผ็ดมากในสายตาของคนญี่ปุ่น แต่สำหรับคนไทยผมบอกเลยครับว่าความเผ็ดระดับนี้จิ๊บจิ๊บ กินไม่มองกล้องสักขนาดนี้แน่นอนครับว่ารสชาติถือว่าอร่อย หลังจากที่พูดคุยและทานอาหารกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินย่อยกันต่อที่บิ๊กคาเมล่าซึ่งอยู่ภายในอาคารของสถานี เจ อาร์ ซัปโปโรครับ เข้ามาถึงก็เจอกระเป๋าสวยถูกใจเลยครับ เป็นทั้งกระเป๋ากล้อง กระเป๋าใส่เอกสาร กระเป๋าใส่แล็ปท็อป และกระเป๋าใส่ของสารพัดสิ่ง ซึ่งราคาถือว่าถูกมากมาก ใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าการเดินย่อยเฉยๆของผมในวันนั้น จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะของการล้มละลายในวันนี้ แม้ว่าจะรู้สึกผิดต่อเงินในกระเป๋าสตางค์ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ของที่อยู่ใน เจ อาร์ Sapporo Station แห่งนี้ ยั่วยวนกิเลสผมได้ดีเหลือเกิน หลังจากที่นำสัมภาระทั้งหมดไปเก็บไว้ที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมและขนุนตัดสินใจที่จะแฮงเอาท์กันต่อ โดยเราจะเดินเที่ยวย่านซูซูกิโนะ ซึ่งขนุนบอกว่า ขนุนมีร้านที่จะแนะนำเมื่อผมเดินทางมาที่ซัปโปโรแห่งนี้ และดูเหมือนว่าร้านแห่งนั้นจะเป็นร้านที่ขนุนเคยมีประสบการณ์ในการทำงานพาร์ทไทม์ในช่วงระหว่างที่มาศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านที่ขนุนแนะนำ
ไม่กระดงอ๋อเรียกกระดง
จะเด็ดดวงพวงมาลัยอย่างที่ขนุนบอกจริงหรือเปล่า
ข้ามไหมหรือว่าเลี้ยวซ้าย
ถ้าไม่เด็ดนะ โดนแน่
เดินไปศูนย์กลางของซูกิโนะมันต้องเดินฝั่งนี้
อ๋อ
จะเห็นป้ายนิก้าเห็นไหม มิกิก็ว่าอะไรอยู่
นี่ก็ว่า
ย่านซูซูกิโนะนะครับ ถือว่าเป็นย่านใจกลางเมืองซัปโปโร ซึ่งมีความคึกคัก และเป็นสถานที่ท่องราตรี รวมไปถึงเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญของเกาะฮอกไกโดเลยก็ว่าได้ ในที่สุดเราก็มาถึงร้านที่ขนุนแนะนำครับ ซึ่งนั่นก็คือร้านอุมิฮาจิเคียว สาขาอาเนโกะครับ แม้ว่าร้านจะมีขนาดเล็กแต่บรรยากาศถือว่าดีใช้ได้เลยครับ วิวก็สวย และที่สำคัญของเรียกน้ำย่อยก็มา
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มันคืออะไรอ่ะ
ไอของที่เหมือนเหมือนให้กับแก้มมามึง
ถึงแล้วด้วย
feeling กับแก้ม
พร้อม
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับ
ได้
มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องขอลองชิมเบียร์สดซัปโปโรสักหน่อย นานๆทีได้ดื่มเบียร์ท่ามกลางอากาศหนาวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับพูดคุยเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบตามประสาเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ สองเมนูแรกที่มาเสิร์ฟถึงโต๊ะก็คือมันอบครับ แล้วก็ไก่ทอดซังกี้ ซึ่งถือว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อ ตามมาด้วยสลัดราเมง ซึ่งถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของทางร้านนะครับ รสชาติถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียว ไม่เคยกินสลัดกับเส้นราเมงแบบนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวนะ ใจคอนี่คือจะให้ กินอยู่คนเดียวเหรอ
はい、それでは、え、この最後。
ดูเหมือนว่าเมนูซึกโกะหรือเมนูข้าวหน้าไข่ปลาจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature ของทางร้านนะครับ เสียดายที่ผมไม่สามารถทานได้ ไม่งั้นนะ <laughs> ไม่จบแค่นี้หรอก เมนูปิดท้ายก่อนที่ท้องจะแตกตายภายในวันนี้ก็คือเมนูข้าวโพดอบเนยแบบญี่ปุ่นครับ
これは日本語なんと言いますか？
ดูจากอาการแล้วคิดว่าภาพคงจะตัดในไม่ช้านะครับ และในที่สุดการเดินทางของผมวันนี้ก็จบลงโดยการนั่งแท็กซี่กลับโรงแรมครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ปิยาจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันได้ในปิยาพาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวนอนก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ